ครั้งแรกในประเทศไทยกับความร่วมมือของ True และ GSMA สมาคมผู้ให้บริการเครือข่ายโมบายทั่วโลก พัฒนา GSMA Open Gateway API เป็นผู้ให้บริการรายแรกในไทย ก้าวสู่ความเป็นผู้นำ Telecom Tech Company
วันนี้เราเป็นมากกว่าผู้บริการด้านโทรคมนาคม แต่เรายังเป็น Telco Tech ที่มุ่งสู่การเป็นบริษัทเทคโนโลยี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการที่เรามีความร่วมมือกับ GSMA ในการทำ Open Gateway API เป็น First Mover ก้าวนี้เป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับอุตสาหกรรมประเทศไทยให้ดีขึ้น
So working with True has been a great pleasure over the years with our key initiatives around APAC 5G industry community. So it's only logical that we take this step with True to collaborate on bringing Open Gateway to Thailand.
True พร้อมสร้างอนาคตให้ธุรกิจ และยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทย